สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมก็พบกันเช่นเคยนะครับกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore .net นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาวิเคราะห์บอลให้ทุกคนได้ดูกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 29 เดือน 10 แล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจโปรแกรมนะครับหรือว่าอยากได้โปรแกรมตัวนี้ไปใช้นะครับผมวิเคราะห์ได้ทุกคู่วิเคราะห์ได้ทุกลีกนะครับผมแถมยังมีที่เด็ดประจำวันให้อีกด้วยนะครับผมก็สามารถทักเข้ามาขอรับได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมทักเข้ามาได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะไปวิเคราะห์บอลให้ทุกคนได้ดูนะครับเป็นคู่ของปารีสนะครับพบกับลีลนะครับผมเป็นลีกเอิงนะครับผมเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์คู่นี้กันเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติกันก่อนเลยนะครับมาดูของฝั่งเจ้าบ้านปารีสกันก่อนเลยนะครับว่าจะทำได้กี่ประตูนะครับสำหรับปารีสนะครับทำได้3 4 5 6 7ทำได้7ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดนะครับ โอเคครับผม ส่วนลีลนะครับผมทำได้1 2 3 4ทำได้4ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดนะครับ โอเคครับผมกรอกไปต่อไปก็อันดับกับคะแนนนะครับสำหรับอันดับกับคะแนนนะครับปารีสนะครับอยู่อันดับ1คะแนน28นะครับอันดับ1คะแนน28ครับผมส่วนทีมเยือนนะครับผมลีลอันดับ10คะแนน15นะครับ อันดับ10คะแนน15ครับผมโอเคครับเรียบร้อยต่อไปก็จะเป็นราคานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูราคาข้างในเว็บนะครับ สำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นฝั่งของปารีสนะครับเปิดออกมาต่อที่1ลูกควบ1ลูกครึ่งนะครับผม 1-1.5 นะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับที่3ลูกนะครับผมโอเคครับ ก็เป็นทีมเจ้าบ้านนะครับทีมต่อนะครับผมต่อรอง1ลูกควบลูกครึ่งนะครับผม แล้วก็สูงต่ำ3ลูกครับโอเคเรียบร้อยครับกดวิเคราะห์ได้เลย สำหรับผลการคำนวณก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูตรก็ให้ออกมานะครับจะมีโอกาสสกอร์สูงที่ 71% นะครับสูตรแนะนำให้เล่นสูงแรกนะครับผมส่วนโอกาสชนะนะครับก็จะเป็นทางของเจ้าบ้านนะครับปารีสนะครับมีอยู่ 53% นะครับส่วนทีมเยือนนะครับมีอยู่ 36% เองนะครับผมก็ห่างกันมากพอสมควรเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราแวะไปดูสถิติที่เคยเจอกันของทั้ง2ทีมนี้นะครับมาดูสถิติในแมตช์ล่าสุดนะครับก็เป็นทางของลีลนะครับชนะไป1-0นะครับส่วนแมตช์ลงมานะครับก็เป็นทางของลีลเช่นเดียวกันนะครับชนะไป1-0นะครับ มาลงมาก็เป็นทางของปารีสนะครับที่ชนะได้นะครับผมจากสถิติที่เคยเจอกันแล้วนะครับค่อนข้างที่จะออกต่ำนะครับผมต่ำมากๆเลยนะครับสำหรับราคาสูงเต็มเนี่ยไม่น่าจะมานะครับผมโอเคครับมาที่สูตรของเรานะครับสำหรับวันนี้สูตรให้เล่นที่สูงแรกก็พอนะครับผมแล้วก็เต็งไปที่ ปารีสนะครับสำหรับวันนี้ผมก็แนะนำให้เล่นตามโปรแกรมได้เลยนะครับผมสำหรับราคาสูงนะครับผมว่าเล่นต่ำเต็มเวลาดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ จากสถิติแล้วก็ต่ำเหมือนกันนะผมวันนี้ก็เล่นต่ำเต็มเวลานะครับผมไปลุ้นแค่สูงแรกก็พอนะครับส่วนราคาชนะนะครับผมไปเล่นที่เต็งปารีสดีกว่านะครับผมว่าปารีสนะครับผมมีโอกาสที่จะชนะตามที่สูตรบอกแน่นอนนะครับผมไปที่ปารีสดีกว่านะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้จะมีสกอร์มาเป็นยังไงก็คอมเมนต์ทายกันไว้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้สวัสดีครับ